ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำ Random Reading นะคะ ในหัวข้อ อาที่แบบบาร์บี้จะทำบ่อยมากนะคะ ว่าเขาเนี่ย คิดถึงเราไหมนะคะ ใครกันที่ เขาคิดถึงเราดีกว่า ไม่ไม่เอาว่าใครคิดถึงเราดีกว่า เอาว่าตัวคนที่คุณนึกถึงอยู่ปัจจุบันนะคะ นึกถึงถามถึงนะคะ คนคนนั้นคิดถึงเราไหมนะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จนกว่าจะได้ดูส่วนตัวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาคนนั้นที่เรานึกถึงเนี่ยเขาคิดถึงเราหรือเปล่านะคะอืมดูว่าตัวคนคนนั้นคิดถึงเราไหมดีกว่านะคะ ดีกว่าต้องไปแบบว่าคาดดงคาดเดาเนาะว่า เอ๊ะเขาเป็นใครกัน เพราะว่าคือวิรู้เลยว่าต่อให้คาดเดายังไงก็เป็นแฟนเก่าอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไม่ก็เป็นคนมีเจ้าของแค่นี้แหละ คือ อันนี้แหละ คือช่องเราก็มีมีประมาณนี้นะคะ บอกเลย <laughs> คือไม่ต้องแบบว่าดูดูอีกต่อไปแล้วนะคะ ก็คือเดาทางไพ่ออกแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ๋อ ก่อนอื่นนะคะไอ้ทุกวัน เอ้ย ทุกวัน <laughs> ทุกคนคะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะ สำหรับคนที่อยากเรียนคลาสจิตวิทยานะคะ ยี่สิบเอ็ด วันลืมแฟนเก่า เราจะมีกระบวนการให้ทุกๆคนทำนะคะ เป็นกระบวนการของจิตวิทยาเนาะ คนที่เป็นลูกดวงของบาร์บี้ที่เคยดูดวงด้วยกันเนี่ย ก็สามารถมาเรียนได้นะคะ คลาสนี้ถ้าใครมาทันเวลา Early Bird นะคะ ถ้าใครมาทันเนาะ เดี๋ยวบาร์บี้จะเริ่มเรียนประมาณ กลางเดือนนี้นะคะ ใครที่สนใจรีบๆลงเลยนะคะ ราคาไม่ถึงพัน จากปกติถ้าใครลงไม่ทัน ภายในกลางเดือนนี้นะคะ ภายในต้นเดือนนี้แหละ เดี๋ยววันที่สิบเนี่ย ถ้าไม่ทันนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะต้องจ่ายราคาเต็ม ราคาเต็มเนี่ย หกพัน อัพบวกๆเลยนะคะ ใครที่สนใจราคาไม่ถึงพัน รีบๆมาสมัครเลยนะ จริงๆบาร์บี้ปิดรับไปแล้ว แต่ทีนี้มีคนขอร้องเอาไว้ บี้ก็เลยแบบโอเคงั้น เดี๋ยวให้วันที่บาร์บี้สอนปุ๊บเนี่ย บาร์บี้ปิดรับเลยนะคะ ใครที่มาทีหลังราคาเต็มนะ เป็นคลาสจิตวิทยานะคะ จะมีทั้งกระบวนการหนึ่งคือเรื่องของการแก้กรรมนะคะ ในเรื่องของแบบพิธีมูเตลูนิดนึงนะคะ สองคือหลักการพิธีเอ่อเหมือนเป็นกระบวนการทางจิตวิทยานะคะ แล้วก็มีสอนจิตวิทยาด้วย คือคอร์สนี้คือแน่นมากๆบอกเลยราคาเนี่ย คือถ้าในอนาคตเนี่ยขึ้นถึงหมื่นก็ไม่แปลกนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคลาสนะคะ Romantic Angel นะคะ ไพ่ เอ่อ ไพ่นางฟ้านี้นะคะ ใครที่สนใจอยากเรียนนะคะ เท่ากันเหมือนกันนะ จากปกติราคาประมาณ สี่พัน อัพเกือบ ห้าพัน นะคะ ให้ไปในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน นะ ทุกคนรีบๆลงสมัครนะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวจะมาเสียดายทีหลังนะคะ ใครที่อกหัก move on ไม่ได้อย่างเงี้ย ก็มาสมัครได้เนาะ แล้วก็บาร์บี้เปิดคลาสใหม่นะคะสำหรับปีใหม่นี้เนาะ ราคาพิเศษเหมือนกัน ถ้าเกิดใครไม่ทันก็ จบนะคะ จบนะคะ คลาสนี้ ยังไม่ได้ตั้งชื่อคลาสเลย แต่มันเป็นคลาสที่เราใช้ขบวนการในการที่ใช้จิตวิทยาทำให้คนตกหลุมรักเรา เฮ้ย ถ้าเราแบบว่า ถ้าเราใช้คลาสว่าแบบว่าตกหลุมรักอย่างเงี้ยได้ปะ <laughs> ชื่อคลาสว่าตกหลุมรักได้ปะ คลาสนี้นะคะสำหรับคนที่แบบว่ารู้สึกเหมือนแบบ อยากให้ใครชอบเราอ่ะ เออ เป็นจิตวิทยานะคะ คือบี้บี้พูดเลยนะว่า เวลาเรารู้เรารู้หลักจิตวิทยา มันดีกว่าการที่เราแบบ ใช้ไสยศาสตร์อะ <laughs> ใช่ปะ บางคนคือแบบว่ารักกูหลงกูอะไรอย่างเงี้ย หมดไสยศาสตร์ไปหมดตังไปก็ใช้ไม่ได้แล้ว แต่ว่าจิตวิทยาเนี่ยมันจะอยู่กับเราได้นานเนาะ คลาสเนี้ยชื่อคลาสว่าตกหลุมรักดีกว่าไหมเออ อันนี้คือตั้งตั้งตั้งสดตอนนี้เลยนะคะ ชื่อคลาสตกหลุมรักสำหรับคนที่แบบกำลังจีบใครอยู่ แล้วก็แบบอยากรู้วิธีการเข้าหา อยากรู้วิธีการทำอย่างไรให้เขาแบบชอบเราอะไรแบบเนี้ย เออ คือพี่แบบดีใจมากที่พี่ได้สอนนะ เพราะว่าแบบมีคนแบบมาปรึกษาแล้วแบบมาถามเยอะมากนะคะ ชื่อคลาสว่าตกหลุมรักนะคะ ใครที่ แอบชอบใครบางคนอยู่ หรือแม้กระทั่งเป็นแฟนกันแล้วก็ทำได้เพื่อเติมความหวานนะคะ แบบแอบชอบ อยากให้เขามาชอบเราอะไรอย่างเงี้ย หรือมีคนคุยแล้วอยากให้เขาแบบ มาชอบเราอ่ะ เออ เลือกเรา เลือกฉัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลงคอร์สได้นะคะ ชื่อคอร์สตกหลุมรักนะ จากราคา ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งนะ แต่ว่าพี่น่าจะตั้งประมาณ หกพัน อัพถึง เก้าพัน เนี่ยแหละ อืม คอร์สพี่แพงอยู่แล้วนะคะ แบบมันไม่ใช่แพงสิ มันราคาแบบ เออ จึ้งอยู่แล้วอ่ะ ดังนั้นใครสนใจนะคะ ซี เอฟ มาได้เลย แค่นี้แหละ เมาส์ เมาส์เยอะมากนะคะ สามคลาสนะ พี่ฝากไว้ด้วยนะคะ ดีใจอ่ะ คือแบบใกล้จะเรียนกันแล้วอ่ะ ฉันแบบว่า อยากให้พวกเธอสมหวังในเรื่องของความรัก ฉันแบบ ฉัน ฉันใช้ประสบการณ์อันมากมายกว่าฉันจะแบบ กว่าฉันจะมั่นใจแล้วก็เปิดคอร์สมาได้นะคะ รับรองแบบ พี่เสียตังค์ไปเยอะมากกับการเรียน <laughs> ขอพลังงานให้หน่อยค่ะ เขาคิดถึงเราไหม จะบอกว่าผู้ชายที่ อันนี้แบบว่าครอบครัวจะมาดูไหมเนี่ย ผู้ชายที่เป็นแฟนบี้ส่วนใหญ่เนี่ย บี้จะจีบเองตลอดนะคะ <laughs> คือแบบว่าเราจะเป็นฝ่ายเลือกเว้ย เราจะไม่ชอบให้ใครแบบมาเลือกเรา เออ เราจะเป็นฝ่ายเลือกนะคะ ดังนั้นเนี่ยคลาสตกหลุมรักสำหรับคนที่แอบชอบนะคะ อยากให้เขารักเราอะไรอย่างเงี้ย ลงคลาสนี้เลยนะคะ เขินเลย เขาคิดถึงเราไหม อุ๊ย แฟนเก่าปะเนี่ย คนที่คุณถามถึงอีกแล้วเหรอ เขาคิดถึงเราไหม เอ๊ะ แต่เขาไม่แสดงออกนะ คิดถึงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดถึงแน่ๆ คิดถึงแน่ๆ ทุกคน คิดถึงแน่ๆ คิดถึงแน่ๆ เขาคิดถึงเราไหม คิดถึงนะคะ คิดถึงนะ แล้วก็ แต่เขาเหมือนแบบว่า คิดถึงแต่ไม่แสดงออก คิดแต่ไม่ถึง คิด คิดแต่ไม่ถึงเธอ คิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงอ่ะ แบบ เก็บแบบเขาอาจจะคิดถึงคุณตลอดเลยนะ ช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียว อืม เขาจะคิดถึง คิดถึงคุณแบบรู้สึกว่าแบบว่า อืม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี มีความแบบว่านึกถึงตลอดในช่วงเวลาที่ ที่อยู่กับตัวเอง อยู่คนเดียว เวลาเหงาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนคุณเนี่ยแวบเข้ามาในความรู้สึกของเขาตลอดเลยนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นคนเก่าเนาะ คนเก่าที่ไม่ได้คุยกันแล้ว คนเก่าที่เลิกกันไปนะคะ ก็คิดถึงเรา อืม แล้วก็บี้ บี้มีความรู้สึกว่าในหัวเขาอ่ะมันวนเวียนคิดอยู่ตลอดเลยว่าแบบอยากทักคุณมาหรือว่าทำ ทำยังไงดีที่สามารถคุยกับคุณได้อะไรอย่างเงี้ย ทักคุณได้ แบบ ทำยังไงดีนะ ให้เขา แบบ communicate คือมันเหมือนแบบเขาทำไหม เขาไม่ทำนะ แต่เหมือนแบบ เขา เขาทักไหมไม่ทัก เขาคุยไหมไม่ได้คุย แต่เหมือนแบบในใจเขาคิดว่าแบบ เขา เขาอยาก อยากสื่อสาร อยากสื่อสาร อยาก อยากทักมา แต่เหมือนแบบว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากทัก อยาก อยาก อยากพูดคุยนะคะ แปดดาบเขาไม่เคยคิดที่จะลืมคุณ แล้วบาร์บี้มองว่า เขา เขาไม่ได้คิดที่จะลืมคุณอะ หมายถึงว่าเขาไม่ได้แบบพยายามที่จะ move on อะไร เหมือนเขาแบบตั้งใจอยู่แล้วว่าเขาจะเก็บคุณเอาไว้ในความทรงจำนะ เขาจะไม่ได้ลืมคุณนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ The Sun อาจจะมีการทักมาในอนาคตบ้างนะคะ ถ้าถ้ามันไม่ไหวจริงๆ บี้รู้สึกว่าเหมือนเขาอยากจะเริ่มต้น แบบรวบรวมความกล้าที่จะทักคุณมาให้ได้ในอนาคตนะคะ มีโอกาสที่เขาจะ เดินหน้ากับความสัมพันธ์นี้ หรือเขาจะทักคุณมานะคะ ในอนาคตเนาะ ไพ่ The Sun บาร์บี้มองว่า มันก็มีโอกาสอีกที่ เขาอาจจะเหมือนแบบแค่มาส่องหรืออะไรแบบนั้นแล้วก็คือในสายตาเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณดูมีเสน่ห์ขึ้นนะ ดูมีความน่ารัก ดูมีความแบบสง่าผ่าเผย ดูดูแบบดูน่าสนใจมากขึ้นจากเมื่อก่อนนะคะ จากเมื่อก่อนที่เขาเคยแบบรู้จักกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณดูดูแบบดูมีอะไรมากขึ้น ดูดูน่าสนใจมากกว่าแต่ก่อนที่เขาเคยรู้จัก เขาเขามองว่าคุณแบบ ดู ดู ดูเหมือนแบบว่าเป็น The Sun อะ The Sun คืออาจจะมีชื่อเสียง มีมีความดึงดูดมากกว่าแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูโดดเด่น แล้วก็ เอ่อ แต่คือปกติแล้วอะบาร์บี้จะพูดว่า คุณเหมือนขยะเปียกใช่ไหม <laughs> ปกติแล้วบาร์บี้จะบอกตลอดว่าแบบเฮ้ยเขาอะชอบคิดว่าคุณเป็นขยะเปียก ถูกปะบาร์บี้จะพูดตลอดว่าแบบคุณคือขยะเปียกของเขา แต่ตอนเนี้ย congratulations นะคะ congratulations หมายถึงว่าดีใจด้วย ตอนนี้เขาคือขยะเปียกของคุณแล้ว <laughs> เขาคือคุณแบบน่าจะดูแบบโดดเด่นในโลกโซเชียลนะคะ บางทีอาจจะแบบสร้างภาพหรือเปล่า <laughs> ทำตัวแบบคือไม่รู้อ่ะ อันนี้ <laughs> บาร์บี้ไม่ได้ว่าคุณสร้างภาพนั้น แต่ว่า บางทีคุณอาจจะดู happy ในโซเชียลมีเดียไง แต่คือข้างในคือแบบร้องไห้อยู่ก็ได้นะ ถ้าเกิดคิดถึงเขาจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นไม่มาดูดวงหรอกถูกป่ะ <laughs> คือเขารู้สึกว่า คุณดูแบบดูมีความสุขอะเออ ดูดูแบบน่าดึงดูด ดูแบบน่ารัก ดูดีอะเออ อะไรอย่างเงี้ย เขาเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆ เขามองคุณในในโซเชียลไง เออ โซเชียลมีเดียเขารู้สึกว่าคุณแบบ ดูดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาเขาตัวเขาเองก็เหมือนแบบดูเป็น The The Sun น่ะ แล้วเขาเองก็เหมือนขยะเปียกอะเออ คือคือเรื่องราวมันกลับกัน พอเขามาเห็นคุณเขารู้สึกว่าคุณดูดูดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า แล้วจะเป็นยังไงต่อ คิดถึงเห็นไหมคิดถึงแล้วคิดถึงอีก ใครที่อยากเรียนไพ่ยิปซีมาเรียนกับบี้ได้นะคะ อยากแบบอยากเป็นไพ่ยิปซีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากดูไพ่ยิปซีเป็นนะคะ ก็มาเรียนกับบี้ได้เนาะ อืม คิดถึงแน่ๆคิดถึงแน่ๆแม่คิดถึงอยากคุย จึ้งมากคิดถึงสุดอยากแบบ คือ เอ๊ะบางเคสนะคือเขาเคยแบบ วาดฝันหรือจินตนาการในเรื่องของการแต่งงานหรือการมีครอบครัวไว้ด้วยอะ หรือคุณอาจจะแบบเคยคบกันแล้วแบบเคยคุยกันเรื่องแต่งงานเอาไว้อะไรเงี้ย คิดถึงสุดแต่ต้องเป็นคนเก่าด้วยนะถ้าแบบไม่ใช่คนเก่านี่ไม่ต้องถามนะไม่ใช่คลิปนี้แน่นอนคือคิดถึงแต่แบบ เหมือนแบบเหมือนแบบอารมณ์แบบที่คิดถึงอะไรหรือว่าคิดถึงเด็ดกุหลาบแล้วแบบ ทักไปดีไม่ทักดีทักไปดีไม่ทักดีคือเหมือนแบบไบโพล่าแดกแล้วตอนนี้คือแบบ คือคิดถึงนะแต่ใจนึงก็อยากคุยแต่อีกใจนึงก็แบบไม่เอาดีกว่าอย่างเงี้ยเออสับสนกับตัวเองสุดอะไรอย่างเงี้ยแบบคือเขาพยายามแบบ ห้ามใจตัวเองมากๆนะคะในการที่แบบ แล้วคือ at least อย่างน้อยที่สุดบาร์บี้รู้สึกว่าส่งคุณ เขาอะหลายรอบแล้วพยายามบอกกับตัวเองว่าแบบไม่ฉันจะไม่ส่องเธอแต่แบบว่าพอเคยเป็นบ้าเคยเล่น ไอ จี ไหมหรือ Facebook ก็ได้เวลา story อะ <laughs> เวลา story มันขึ้นอะมันจะเป็นวงกลมๆเว้ยฮะมันจะเป็นวงกลมๆแจ้งเตือนอะเออให้มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนคนนี้อัพ story นะอะไรเงี้ย แล้วคือบี้เชื่อว่าหลายคนเวลาแบบ ชอบใช้แอคหลุมอะไปส่งแฟนเก่า แล้วเวลาแบบ มันขึ้นมาเงี้ยเราก็พยายามแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ พยายามห้ามใจตัวเองให้ไม่เข้าไปส่องอะไรเงี้ยแบบตีตีกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยฉันฉันจะไม่เข้าไปส่องนะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือกดจ้ะกดเข้าไปส่องจ้ะจบเลยนะคะชีวิตจบตรงนั้นก็คือส่องอยู่ดีอะไรเงี้ยพยายามแบบ ไม่ส่องเท่าไหร่ก็คือส่องอยู่ดีทุกคนดูดิบาร์บี้ใช้ไพ่จนพุนจนแบบ ไพ่สึกหรออ่ะเห็นปะ นี่คือไพ่ปลุกเสกนะ เนี่ยบาร์บี้มีปล่อยด้วยนะคะถ้าใครสนใจแล้วปล่อยให้ลูกศิษย์ด้วยนะแต่แต่เชื่อไหมว่าตั้งแต่บาร์บี้ดูดวงมาบาร์บี้ไม่เคยเปลี่ยนไพ่เลยนะไพ่โคตรขลังนะคะใช้แบบประกอบอาชีพใช้ทุกวันใช้จนพุนพุนแบบไพ่บอกว่าพักก่อนเปลี่ยนสำรับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ สงสารน้อง ใช่เขาเขาเขาคิดถึงคุณแบบว่าไม่เคยจางหายเลยแล้วก็พยายามแบบ เหมือนต่อให้พยายามไม่อยากส่งยังไงก็ต้องส่งเว้ยเพราะว่าแบบ เพราะว่าเขาคิดถึงอ่ะเออเข้าใจปะ ไม่ไม่มีอะไรมากอ่ะแต่ตอนนี้กำลังตีกันอยู่กำลังไปไปคุยกับตัวเองอยู่นะว่าแบบกูจะทักไปดีไหมหรือว่าไม่ทักอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราตอนนี้เลย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรา สิบดาบทำไมอ่ะ ทำไมเจ็บอ่ะคุณไปทำอะไรให้เขาหรือว่าเขาคิดถึงคุณจนรู้โอ้ยเจ็บโอ้ยฉันนึกถึงเพลงนนทนนท์น่ะ ทุกคนบาร์บี้จะกรีดการ์ดนิดนึงนะว่าบี้เป็นคนแบบนี้นะคะ <laughs> ไม่ต้องเราไม่ต้อง keep look เราเราเราแบบเป็นแบบนี้แหละ <laughs> นึกถึงเพลงอะไรบ้างเจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ยังเสียใจเจ็บที่ยังรักเพลงของนนทนนท์น่ะแก เฮ้ยสิบดาบเฮ้ยนางแบบ จัสติกอย่าบอกนะคนมีเจ้าของอีกแล้วเหรอมึงอุ้ย ทำไมวันนี้ฉันกรีดการ์ด นางเจ็บที่แบบ เจ็บที่ความสัมพันธ์นี้มันจบเว้ยแล้วแม่งแบบ มันจบจริงแต่มันไม่เคยลืมเว้ย อาจจะเป็นเรื่องของความถูกต้องหรือเปล่าเป็นปัญหาน่ะ คนมีครอบครัวมีเจ้าของอีกแล้วเหรอฮะทำไมมันเป็นเรื่องความถูกต้องอะ ทำไมมันเป็นเรื่องความถูกต้องคนมีแฟนแล้วเหรอหรือไง เดอะซาหนุ่ยนางอะเอาจริงป่ะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณเขาอยากแบบอยากคบคุณน่ะแต่แบบอันมันเป็นเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งปัญหาคือเขามันเป็นเรื่องของ ความถูกต้องอะ หมายถึงว่าเขาอาจจะมีในเรื่องของการแบบ ก็บี้ก็เลยมองว่ามันมันเป็นเรื่องของแบบ สถานะหรือเปล่าแบบคุณไม่โสดเออเขาไม่โสดหรือพ่อแม่ไม่ไม่ชอบหรือวัฒนธรรมจารีตความถูกต้องอะไรบางอย่างที่มันมันไม่ได้อะค่ะมันก็เลยทำให้คุณกับเขารักกันไม่ได้คือเหมือนเขาจำเป็นต้องจบความสัมพันธ์นี้อย่างเงี้ยแต่คือใจเขาอะในใจเขานะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณมาก ตลอดคือในใจคิดอย่างนั้นตลอดเลยอะ แล้วเหมือนบี้ว่านะเหมือนเขาอะไม่เคยแบบคิดที่จะลืมคุณหรือไม่รักคุณเลยแต่ว่าคือพอความสัมพันธ์มันต้องจบไปอะมันทำให้ตัวเขาเองรู้สึกว่าเหมือนมันเจ็บอะพอแบบได้เห็นคุณแบบดูดีดูเฉิดฉายในสังคมดูน่ารักดูแบบ ดูมีเสน่ห์อะมันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าแบบเชี่ยแบบเสียดายว่ะอะไรอย่างเงี้ย get feel ป่ะเนี่ย กูว่าพี่คิดถึงคอร์สไอ้นี่เลยเว้ยที่แบบว่ามีคนชอบ request มาว่าแบบเออบี้มีคอร์สแบบให้แฟนเก่ากลับมาไหมคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่า คือว่าพี่คิดก่อนนะคิดหนักมากเลยนะไอ้คอร์สเนี้ย เพราะว่าบี้อะ เหมือนแบบมันก็เป็นดาบสองคมอะเนาะแบบบางทีเราเราเหมือนแบบว่าเราสร้างคอร์สนี้ไปก็กลัวว่าจะแบบไปให้ความหวังด้วยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะคะขอเป็นคอร์สที่เรามั่นใจก่อนเนาะ เนี่ย justice อะ ความถูกต้องอะ คือรู้ไหมว่าคุณคือแบบคนที่ทำให้เขาอ่ะมีความสุขมากๆเลยนะ ช่วงเวลาที่แบบอยู่ด้วยกันอ่ะ คือเขาไม่อยากจบกับคุณเลยอันเนี้ยบี้พูดเลยนะ ไม่ว่าแบบเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นยังไงอ่ะ เพราะว่าเนี่ยเขาอ่ะนอนนอนตายนะ เขาเจ็บมากเลยนะ ไม่ใช่ คือไม่ว่าเขา คือบี้ว่าคนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้แบบแสดงออกว่าเขาเจ็บ เขาน่าจะเก็บอาการสุดเลยนะคะ เท่าที่ดูนะ ดูนิ่งๆ ดูอะไร ดูแบบไม่ได้มีอาการอะไร แต่ว่าแท้จริงแล้วคือเขาเจ็บนะ แล้วก็ทุกวันนี้ยังเจ็บอย่างเหมือน เหมือนแบบว่าถ้า ถ้าเกิดสมมติคลิปเนี้ย ให้เพลงอะไรใช่ป่ะ บี้ให้เพลงเจ็บที่ยังรู้สึกของนนทนนท์อะเนี่ย เจ็บแล้วก็ตายอ่องเลยจ้ะ เดทไปเลย เดสมอเร่ไปเลยนะคะ ตายอ่องไปเลย ยังเจ็บอยู่นะคะ ยังคงรู้สึกยังคงเจ็บอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่า Romance Angel นะคะ ไพ่นางฟ้าจะแนะนำอะไร Pay attention with the red flags. Trust ให้คุณเชื่อใน คือบี้ว่าลึกๆคุณน่าจะ เชื่อในสัญชาตญาณ คุณน่าจะพอจะรู้อะว่าเขาเองก็รู้สึกไม่ต่าง คุณเจ็บเขาก็เจ็บ คือบี้ว่าคุณเซนส์คุณน่าจะพอรู้เหมือนกันว่าเขาน่าจะรู้สึกแบบนี้ Give your relationship a chance สำหรับบางเคสอาจจะกลับเข้ามานะคะ Healing family this could be the one Romance feeling บางกรณีบางคนไม่ว่ากลับเข้ามา ในเวลาที่มันแบบถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเนาะ มันมีในเรื่องของความไม่ถูกต้องหรือ justice เรื่องขึ้นลงขึ้นศาลเรื่องความยุติธรรมเกิดขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องจบ เขาจำเป็นต้องจบ อาจจะบางคนมีครอบครัวแล้วยังไม่ได้หย่า แล้วมันมีเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย และยิ่งมีทะเบียนสมรสอะมันมีในเรื่องของกฎหมายมาเกี่ยวข้องนะคะ ที่มันไม่สามารถแบบ คบกับคุณได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเสียชื่อเสียงหรือว่าโดนฟ้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นได้เหมือนกันเนาะ This could be the one คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ แล้วก็อาจจะคือให้เชื่อในสัญชาตญาณของคุณเนี่ย trust trust ก็คือความเชื่อเนาะ แล้วก็ pay attention with the red flag ให้เชื่อไว้ เขาอาจจะเป็นคนที่ คุณ คุณคิดว่าใช่ ถ้าคุณคิดว่าใช่คนคนนี้ก็อาจจะใช่ แล้ววันหนึ่ง ถ้าเขาพร้อมหรือวันหนึ่งทุกอย่างมันถูกต้อง เขาอาจจะกลับมานะคะ แต่มันก็อาจจะไม่เสมอไปนะ ใครที่อยากดูส่วนตัวก็ต้องมาดูนะ เพราะว่ามันเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวบาร์บี้จะมีให้อธิษฐานนะคะ ถ้าใครอยากให้เขากลับมาเนาะ เป็นเก่าอีกแล้ว ราศีลัคนาอะไร ทำใจเหอะช่องเนี้ย ตรงกับใครก็จะตรงแล้วตรงอีกอะไรอย่างเงี้ย มิถุนค่ะ ธนูค่ะ กันนะคะ แล้วก็ราศีเมษค่ะ ตรงกับใครก็จะตรงแล้วตรงอีกเพราะอะไร เพราะว่า มันเป็นเรื่องราวเดิมๆของคนเดิมๆเนี่ย อันนี้ตกมานะ อุ๊ย มันตรงมาก โปรดจงเชื่อใจ เมื่อกี้ไงไพ่ trust เชื่อ ความเชื่อเท่านั้น เพราะว่ามันมีแต่ความเชื่อ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าความเป็นจริงมันแตะมันแตะต้องไม่ได้ไง ฉันได้แค่แอบมองเธอ เพราะมันไกลเกินไขว่คว้า เขามองคุณอยู่ตลอดนะ คือทำตัวแบบสวยๆ แซ่บๆ ทำตัวแบบ หล่อๆ หล่อรวยกวยยาว ทำตัวชีวิตดีเข้าไว้ เพราะเขามองคุณตลอด แต่เขาไม่ได้มาส่องคุณแบบใช้ account จริง เขาก็เอา account หลุมมาส่องคุณ จำมาไว้ที่พี่บอกไว้ เขามองคุณตลอดนะคะ ดังนั้นเวลาจะทำอะไรก็ keep look เอาให้แบบ เอาให้สุดนะคะ บอกเลยนะ ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้คิดถึงเธอ <laughs> ดีใจ เดี๋ยวฉันจะอวยพรเดี๋ยวฉันจะอธิษฐานด้วย ขอให้คลิปนี้เป็นของฉัน แต่ฉันไม่ได้ไม่ได้คิดถึงใครนะตอนเนี้ย <laughs> เขามีความสุขทุกครั้งที่คิดถึงฉัน happy โอ้ยโคตรตรงเลย ห่างกันแค่ร่างกายแต่หัวใจนั้นอยู่ใกล้เธอ <laughs> ต้องอธิษฐานแล้วนะแม่ ไปไปอะไรวะ ไปกินม้ากระทืบโลงมาแล้วทำไมดีดขนาดนี้ อ่ะ มาค่ะ ทุกคนอธิษฐานนะคะ กับอาจารย์ว่า ขอให้คลิปนี้เป็นจริง ขอแค่นี้แหละ เพราะว่าความจริงทุกอย่างในคลิปนี่มันจึ้งมากเนาะ คือเราไม่รู้จะอธิษฐานว่าอะไร เราบอกว่าขอคลิปนี้เป็นของเรา หรือขอคลิปนี้เป็นจริงด้วยเธอสาธุดงนะคะ อธิษฐานมานะ เพราะนี่คือการอ่าน general reading นะคะ ให้พลังงานของเราจูนกันแล้วมันจะเป็นของคุณเนาะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe ใครที่สนใจคอร์สไหน หรืออยากดูส่วนตัวมา confirm นะคะว่า แบบไหนมันจริงหรือเปล่า หรือว่าฉันมโนนะคะ อยากดูแบบอัดคลิปนะคะ ก็ add ไลน์มาได้นะคะ เราไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย